ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขียนโดยดร.เสรีวงศ์มณฑามานำเสนอครับ ข้าอยากได้อะไรข้าต้องได้ เราคนไทยมักจะอ้างว่า ประเทศไทยเราเป็นนิติรัฐ มีการบริหารกิจการต่างๆภายในประเทศตามหลักการของนิติธรรม แต่สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเวลานี้ หลายคนเริ่มตั้งข้อสงสัยว่า ประเทศไทยเราเป็นนิติรัฐจริงหรือ เราใช้หลักนิติธรรมในการบริหารประเทศจริงหรือ เรายังมีกระบวนการยุติธรรมที่ยังใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลจริงหรือ ประชาชนทุกคนปฏิบัติตามข้อกำหนดกฎหมายอย่างเคร่งครัดหรือไม่ คนทำผิดกฎหมายถูกลงโทษตามที่กฎหมายกำหนดไว้แน่หรือ ทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายอย่างทัดเทียมเสมอภาคกันจริงตามหลักการของนิติธรรมหรือไม่ ที่ต้องตั้งคำถามแบบนี้ เพราะเราได้เห็นคนที่ทำผิดไม่ถูกลงโทษ หลายคนยังคงลอยนวลใช้ชีวิตปกติอย่างสุขสำราญทั้งๆที่พวกเขามีการกระทำผิดกฎหมายแต่หาหลักฐานตามหลักการของนิติธรรมเอาผิดเขาไม่ได้บ้าง มีเนติบริกรคอยตีความกฎหมาย ช่วยให้สิ่งที่ผิดกลายเป็นถูกหรือบางครั้งก็ได้รับความช่วยเหลือจากผู้รักษากฎหมายใส่เกียร์ว่างไม่ดำเนินการฟ้องร้องเพื่อเอาผิด เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้ประเทศไทยของเราจึงไม่อาจจะอ้างความเป็นนิติรัฐที่บริหารประเทศด้วยหลักนิติธรรม ที่เราเห็นชัดเจนวันนี้คือ คนที่สามารถใช้อำนาจในการได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการ อยากได้อะไรก็ต้องได้ อยากให้ใครดำรงตำแหน่งอะไรก็ได้ตามนั้น อยากทำโครงการอะไรก็ได้ทำ อยากให้กฎหมายใดผ่านมันก็ผ่าน หลายครั้งสิ่งที่อยากได้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายผิดธรรมเนียมปฏิบัติ เขาก็ยังสามารถทำได้ เห็นได้อย่างชัดเจนว่าสิ่งที่เขาทำไม่ถูกต้อง แต่เขาก็สามารถทำโดยไม่มีความผิดอันใด บางสิ่งทำไปแล้วและหลายคนมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง เป็นเรื่องผิดกฎหมายแต่เขาก็สามารถใช้อำนาจเงินอำนาจรัฐทำให้เขาไม่มีความผิดอันใด ที่น่าสมเพชเวทนาอย่างมากก็คือ เขาคนนั้นที่ทำผิดและได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามใจปรารถนา กลับไม่มีความผิดอันใด แต่จะมีคนที่รับใช้เขาช่วยเหลือคนให้ได้สิ่งที่เขาต้องการ กลับต้องเป็นผู้รับกรรมแทน ด้วยการติดคุกบ้างต้องชดใช้ค่าเสียหายบ้างต้องหนีออกไปใช้ชีวิตยากลำบากอยู่ต่างประเทศบ้าง กระทำความผิดสารภาพว่าทำผิดจริงตามที่ถูกกล่าวฟ้อง และบอกว่าสำนึกแล้ว ถูกตัดสินให้ติดคุก แต่ต้องการที่จะไม่เข้าคุกแม้แต่วันเดียวก็สามารถทำได้ มีคนพร้อมที่จะช่วย ทั้งนักการเมืองและข้าราชการต่างก็พร้อมที่จะเป็นทาสรับใช้ ให้เขาได้สิ่งที่เขาต้องการ หวังว่าเมื่อช่วยเขาแล้วจะได้รับการตอบแทน ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์หรือตำแหน่ง แต่แล้วคนที่ช่วยให้ใครบางคนได้ในสิ่งที่เขาต้องการ ก็เสี่ยงที่จะต้องติดคุก เพราะการช่วยให้เขาได้ตามที่เขาต้องการนั้น เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย เป็นการกระทำมิชอบ หรือเป็นการละเว้นหน้าที่ เมื่อมีการสอบสวนทวนความ คนที่ช่วยให้คนทำผิดไม่ติดคุกสมใจปรารถนา อาจจะต้องเข้าไปอยู่ในคุกแทนเขา ตอนนี้มีความพยายามที่จะนำเอาหลักนิติธรรมมาสอบสวนคนที่ช่วยให้เขาคนนั้นที่ลูกสาวเรียกว่าเป็นเทวดาให้สมปรารถนา ดูเหมือนว่ากรรมกำลังไล่ล่า เพราะพวกเขาอาจจะต้องติดคุกในฐานะผู้ช่วยเหลือให้เขาคนนั้นได้สิ่งที่เขาต้องการ เขาคนนั้นทำตัวอยู่เหนือกฎหมาย ได้สิ่งที่เขาต้องการที่เป็นเหตุให้คนอื่นต้องติดคุก อยากให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรี หรือเป็นรัฐมนตรี เขาก็ทำได้ตามที่ต้องการ ไม่มีใครกล้าขัดใจ และแล้วคนที่ช่วยเขาสมใจในการกำหนดให้ใครเป็นรัฐมนตรี คนที่ทำตามใจเขาก็ตกสวรรค์ แถมมีตราบาปติดตัวว่า เป็นคนที่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ และเป็นผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง ทั้งๆที่จริงแล้ว คนที่มีตราบาปนั้นไม่ใช่คนที่ทำผิดด้วยตัวเอง แต่ถูกสั่งการให้ทำ และไม่ถูกสั่งก็ไม่อาจปฏิเสธได้ เมื่อการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นการกระทำที่ขัดรัฐธรรมนูญ คนที่ทำตามคำสั่งก็ต้องรับโทษ แต่คนที่ได้สิ่งที่อยากได้ไม่ต้องเดือดร้อนอะไรเลย จนมาถึงวันนี้ คนที่เขาอยากให้เป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อชื่อเสียงของวงตระกูล เขาก็ได้ตามใจต้องการ ทั้งๆที่คนที่เขาผลักดันให้เป็นนายกรัฐมนตรีนั้น ไม่ได้มีความรู้ความสามารถใดๆ ที่สมกับตำแหน่ง และไม่มีสติปัญญาเพียงพอในการทำหน้าที่ แต่เขาก็ผลักดันได้สำเร็จสมอกสมใจเขา เวลานี้แม้มีผู้คนจำนวนมากจะไม่พอใจคนที่เขาผลักดันให้ได้ตำแหน่ง ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ แม้นว่าต่อไปในภายภาคหน้าอาจจะมีการเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ ตัวเขาเองก็สมหวังไปแล้ว ได้สิ่งที่ต้องการสมใจไปแล้ว เวลานี้เมื่อเวลาผ่านไป ประชาชนมองเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่า คนที่เขาพยายามผลักดันให้ได้ตำแหน่งนั้น ไม่มีความเหมาะสมแม้แต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของการทำหน้าที่ ก็ไม่มีใครทำอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้ การที่เขาได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาต้องการ เพราะเขามีประชาทาส ทำตัวเป็นขี้ข้ารับใช้แบบหลับหูหลับตา ไม่สนสี่สนแปด ว่าการทำตัวเป็นลิ่วล้อรับใช้นายนั้นเป็นสิ่งที่ผิดหรือถูก ถูกต้องตามหลักธรรมาภิบาลหรือไม่ เป็นการกระทำที่มีจริยธรรมหรือไม่ สั่งมาอย่างไรก็ทำตามนั้น การพิจารณาว่าถูกหรือผิดไม่ใช่ประเด็น สิ่งที่เป็นประเด็นก็คือ ต้องทำอะไรที่จะถูกใจนาย ต้องทำอย่างไรให้นายได้สิ่งที่นายต้องการ ล่าสุดนี่ก็คือตำแหน่งสำคัญในองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการบริหารการเงินเพื่อเสถียรภาพเศรษฐกิจของประเทศ เมื่อเขาชี้มาแล้วคนที่จะดำรงตำแหน่งสำคัญในองค์กรจะเป็นใคร คนที่ทำหน้าที่คัดเลือกก็เลือกคนที่เขาต้องการ ตามข้อสันนิษฐานของคนที่ติดตามข่าวสารบ้านเมือง ประชาชนไม่สบายใจที่ผลการคัดเลือกออกมาแบบนี้ แต่ถ้าหากเราจะถามว่าเมื่อเป็นเช่นนี้เราจะทำอะไรเขาได้ คงจะมีหลายคนที่จะตอบว่าจะทำอะไรได้ล่ะ ก็เขาต้องการอย่างนี้ และมีคนช่วยให้เขาสมอกสมใจเช่นนี้ มันก็ต้องตามนั้น เหมือนจะบอกว่าเราคงทำอะไรเขาไม่ได้ นอกจากทำใจ ยอมรับสภาพด้วยความอดทน เรื่องที่กำลังติดพันคือเรื่องทรัพยากรใต้เกาะ ยังไม่รู้ว่าจะออกหัวออกก้อย แต่ผู้คนจำนวนมากก็หวั่นไหว ถ้าหากคนคนนี้อยากได้อะไรเขาต้องได้ เราจะเสียผลประโยชน์อะไรบ้าง และที่สำคัญเราจะเสียดินแดนไหม คนคนนี้อยากได้อะไรเขาต้องได้ น่ากลัวนะคะ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดย ดอกเตอร์เสรีวงศ์มณฑา มานำเสนอเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty